สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวจริงวันนี้ครับมาพูดคุยต่อเนื่องกรณีรถบัสนะครับที่กำลังจะไปทอดกฐินที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถูกรถไฟชนทำให้มีผู้เสียชีวิต ล่าสุดก็สิบเก้าคนนะฮะ ซึ่งล่าสุดนี่นะครับในส่วนของกรมการขนส่งทางบก ก็ดำเนินคดี ซึ่งล่าสุดนะครับในส่วนกรมการขนส่งทางบกนะฮะก็ดำเนินคดีกับผู้ประกอบการรถบัสนะฮะสามข้อหา นะครับบรรทุกผู้โดยสารเกินนะครับ ใช้รถทำการขนส่งโดยไม่ชำระภาษี แล้วก็ผู้ประกอบการขนส่งไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงว่าด้วยความปลอดภัย สามกระทงก็กระทงละ ห้าหมื่น นะฮะรวมแล้วค่าปรับก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ก็มีการสรุป ประเด็นสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ไว้หกข้อหลักๆนะครับนั่นก็คือผู้ขับขี่รถบัสนั้นไม่คุ้นชินเส้นทาง สองก็คือรถบัสโดยสารเปิดเพลงเสียงดังนะฮะทำให้ผู้ขับขี่นั้นไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟซึ่งนี่น่าจะเป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับรถบัสโดยสารคันอื่นๆด้วยนะฮะชิงฉับทัวร์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังสามคือจุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟแต่มีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจนนะครับสี่นั้นจุดเกิดเหตุมีลักษณะเป็นทางลาดชันผู้ขับขี่ต้องเร่งความเร็วเพื่อขับรถผ่านคือปกติแล้วจุดตัดถนนกับทางรถไฟมันก็จะมีลักษณะเป็นเนินแบบนี้แหละนะครับห้าคือรถบัสบรรทุกผู้โดยสารเกินกำหนด ส่งผลให้ต้องเร่งเครื่องขึ้นเนินนั้นช้ากว่าปกติ และสุดท้ายคือรถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วจึงไม่สามารถหยุดรถในระยะกระชั้นชิดได้นะครับ ผมมีข้อมูลหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสถิติอุบัติเหตุ นะครับที่เกิด บนจุดตัดระหว่างถนนกับรถยนต์เนี่ยนะฮะซึ่งต้องเกริ่นกันก่อนนะครับว่าทางรถไฟทั่วประเทศเนี่ยรวมแล้วมีระยะทางประมาณ สี่พันสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับผ่านพื้นที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด จังหวัด สี่พันสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับมีจุดตัดทางรถไฟเนี่ยนะครับที่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง และจุดตัดที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง รวมแล้วก็คือ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด แห่ง ซึ่งจุดตัดที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่แหละนะครับก็คือจุดตัดที่เขาเรียกว่าทางลักผ่าน ทางลักผ่านก็คือจุดตัดทางรถไฟซึ่งอาจจะเป็นทางเข้าออกประจำของคนในชุมชนนั้นๆครับ ซึ่งชาวบ้านเองหรือแม้แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมาทำทางจุดตัดนี้เองนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าไม่ได้ขอกับทางการรถไฟเพราะฉะนั้นเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนี้จึงไม่มี ปัจจุบันนี่แหละฮะอย่างที่ตามข้อมูลนะครับมีจุดตัดแบบนี้อยู่ถึงหกร้อยเจ็ดสิบหกแห่ง ครับและจากสถิติอุบัติเหตุตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ พบว่า พบว่าอุบัติเหตุจุดทางลักผ่านเนี่ยนะครับเกิดขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้ง อุบัติเหตุตรงจุดนะฮะจุดตัดทางรถไฟที่มีเครื่องกั้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง และอุบัติเหตุ ตรงจุดตัดนะครับที่ไม่มีเครื่องกั้นอีก เก้าสิบ ครั้ง ปี ห้าแปด ถึงปี หกสอง ครับเกิดอุบัติเหตุประมาณ สามร้อย ครั้งส่วนใหญ่เกิดตรงทางลักผ่าน แต่ข้อมูลอีกด้านที่น่าตกใจก็คือจุดตัดนะฮะที่มีเครื่องกั้นนั้นเกิดอุบัติเหตุมากกว่าจุดตัดที่ไม่มีเครื่องกั้น หมายความว่าไงฮะหมายความว่าเวลาเครื่องกั้นมันทำงานเนี่ยปรากฏว่ายังมีมอเตอร์ไซค์ยังมีรถ ที่ไม่เชื่อฟัง พยายามจะฝ่าเร่งเครื่อง บางครั้งเนี่ยรั้วกั้นนี่ปิดแล้วนะ แต่มอเตอร์ไซค์เอ๊ะรถไฟก็ยังไม่มาเอาซะหน่อยก็ขี่หลบไปแล้วก็ผ่านไปก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ต่างๆเหล่านี้แหละครับถ้าดูจากข้อมูลอย่างนี้แล้วก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วต้นตอสำคัญน่าจะอยู่ที่ลักษณะนิสัยของผู้ใช้รถใช้ถนนมากกว่านะครับ เวลาเกิดจุดตัดแบบนี้ ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ต้องใจเย็น ขนาดมีเครื่องกั้นเนี่ยนะ <laughs> ยังเกิดอุบัติเหตุถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อมูลที่น่าตกอกตกใจนะครับ ผมเชื่อว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถบัสเนี่ยเวลาผู้ใช้รถใช้ถนนขับผ่านจุดตัดเนี่ยนะครับก็คงจะรู้สึกเสียวๆหนาวๆละนะครับอาจจะระมัดระวังมากเป็นพิเศษแต่พอเวลาผ่านไป ความประมาทก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับ ซึ่งพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็อยากจะเล่าประสบการณ์ในการทำข่าว ที่ได้มีโอกาสทำข่าวอุบัติเหตุที่เกิดบริเวณจุดตัดทางรถไฟนี่นะครับก็ต้องบอกว่า ทำหลายต่อหลายครั้งนะครับ มีครั้งหนึ่งนะที่ มีผู้โดยสารบนรถไฟเนี่ยเสียชีวิตซึ่งครั้งนั้นนี่ไปชนกับรถพ่วง นะครับและปรากฏว่ามีผู้โดยสารนั่งมาตรงหัวโบกี้ แกก็เลยร่างนี้ไปกระแทกนะกับกระจก เสียชีวิตในโบกี้รถไฟนะครับ ส่วนรถพ่วงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด ไม่เสียชีวิตนะกรณีนั้น แต่กรณีอื่นส่วนใหญ่แล้วรถไฟจะไม่ได้รับความเสียหายอะไร นะรถเก๋งรถจักรยานยนต์เนี่ยเสียชีวิตประจำแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยนะครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟเนี่ย มีรัฐมนตรีคมนาคมท่านหนึ่งนะหลายปีมาแล้วท่านก็บอกว่าจะพยายามจัดสรรงบประมาณเพื่อให้จุดตัดทางรถไฟทุกจุดเนี่ยนะครับมีเครื่องกั้น อ่าคือจริงๆแล้วมีเครื่องกั้นไม่พอนะ มันต้องมีระบบการทำงานที่ได้มาตรฐานด้วยนะ นะครับไอ้จุดตัดที่มีเครื่องกั้นเนี่ยผมว่าเกือบครึ่งอ่ะ เครื่องกั้นนี่อาจจะทำงานไม่สมประกอบก็ได้นะ นะครับผมเห็นหลายจุดนะเครื่องกั้นเนี่ยมีจริงอ่ะแต่มันก็ไม่กั้นนะ นะ มันก็ตั้งโดอยู่งั้นน่ะไม่ทำงานอย่างนี้ก็ก็ไม่ได้นะคือมีแล้วเนี่ยก็ต้องให้มันทำงานปกติ ส่วนที่ไม่มีเนี่ยก็ต้องให้มี ผมจำได้ว่า ผม ผมทำข่าวรัฐมนตรีท่านนี้ ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสี่ ปีแล้วนะ แต่จนถึงปัจจุบันสุดท้ายแล้วนะครับจุดตัดทางรถไฟ นะครับก็ยังมีเครื่องกั้นไม่ครบทุกจุด แต่ผมเชื่อว่าหลังจากเกิดกรณีนี้แล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า รายล่าสุดนี่นะครับก็คงจะต้องถึงเวลาละ ที่จะต้อง แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังเป็นระบบ และผมว่าเครื่องกั้นพร้อมกับระบบนะฮะการควบคุมที่มีมาตรฐานเนี่ยจำเป็นแล้วล่ะนะครับเพราะว่าดูจากสถิติอุบัติเหตุนั้น ในรอบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานั้นเกิด ไม่ต่ำกว่า สามร้อย ครั้งเนี่ยมันเยอะมาก และแต่ละครั้งก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นตามมา ซึ่งนี่น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญแล้วครับที่จะต้องหาแนวทางแก้ไขอุบัติเหตุที่เกิดบนจุดตัดทางรถไฟให้ลดน้อยลงนะครับช่วงท้ายครับอย่าลืมกดติดตาม Channel ข่าวจริงบายเกลือขยี้แผลด้วยนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ